ว่าผมเข้าใจว่าถ้าในวิธีการแก้ไขมันจำเป็นต้องใช้เวลา
อืม
สมมติว่าคืออย่างที่ผมบอกว่าผมจะสร้างแปลนแล้ว
อืม
ทีนี้ในโครงการที่จะสร้างเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาเพราะว่ากว่าจะต้องมี PO กว่าจะต้องเขียนแบบอะไรใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้ได้แบบมาแล้ว
อันนี้ขอชี้แจงนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นที่เราสั่งให้แก้ไขเลยคือเป็นปัญหาเร่งต้องแยกระหว่างปัญหาที่เกิดขึ้นจริงนะครับกับวิธีการป้องกันในอนาคต
อืมอ่าอ่า อ๋อปัญหาแรกก็คือยึดแยกก่อน
สิ่งที่ใช่ปัญหาแรกคือคุณต้องเก็บก่อนให้ทันตามกำหนด30วันถ้าคุณเก็บไม่ทันคุณสามารถอุทธรณ์ได้คือขอระยะขยายระยะเวลาได้1ครั้งนะครับอันนี้คือวิธีที่คุณจะต้องแก้ส่วนมาตรการอื่นที่เรียกว่าฟีเจอร์เหมือนแบบเป็นวิธีการป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นในอนาคตคุณสามารถ
เสนอเข้ามา
เสนอมาได้เลยว่าคุณจะใช้เวลาเท่าไหร่เพราะว่าด้วยโครงสร้างบริษัทด้วยอย่างที่ผมบอกยกตัวอย่างโรงงานไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะที่เราไปตรวจร้องเรียนด้วยกันมาที่แล้วอย่างเงี้ยเป็นกรรมการคือเขาต้องผ่านเหมือนที่คุณอะไรนะคุณคณินบอกครับว่า เขาต้องมีกระบวนการทางบริษัทกระบวนการบัญชี PO เสนอผู้จัดซื้อจัดจ้างคือเขาต้องมีการประชุมบอร์ดเขาก่อนเขาถึงจะมีคำสั่งว่าเขาจะออกในช่องไหนในการปรับปรุงอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะทำแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องทำนะครับไม่ใช่ว่าแบบ ไม่ทำอะไรเงี้ยครับอันนี้ผมชี้แจงให้ฟัง
เดี๋ยวขออนุญาตผมไม่รู้ผมเข้าใจถูกหรือเปล่า
ครับ
ก็คือปัญหาหลักของเราจริงๆคือไอ้อะไรนะไอ้คาร์บอนแบล็ค
ไอ้กองคาร์บอนแบล็ก
พอดีที่มาเจอตัวเอ้ยมาตรวจแล้วมาเจอว่าโอเคปัญหามันเจอจุดนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ ก็เลยมีการสั่งเร่งด่วนนะครับให้เขาเก็บ
ใช่ครับอันนี้คือเป็นประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นเลย
แล้วพอมาเสร็จมาตรวจครั้งที่สองคือเก็บเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ก็คือไอ้ตรงนี้คือมันจะจบไปใช่ไหมครับ
ก็เป็นหนึ่งในคำสั่งใช่ครับคำสั่งหน้าที่สั่งไปเพราะว่าตอนนั้นกล่องมันใหญ่มากถ้าที่เห็นจากในรูปเนาะคือมันเยอะมากผมยังคิดเลยว่าเขาจะเก็บทันหรือเปล่าเพราะกองมันใหญ่มากจริงๆ
อ่า สั่งนั้นไป อ๋อ อ๋อ อ่ะเดี๋ยวผมเสริมประเด็นนิดนึงเมื่อกี้ได้คุยกับน้องเขาแล้วก็พี่เขาด้วยก็เมื่อกี้น้องบอกว่าไม่เป็นไรไอ้ตรงนี้ก็คือว่าพอเก็บไปแล้วคือมันจะจบไปแล้วไอ้งานใหญ่ของเราคือจบไปแล้วไอ้งานไอ้ที่เขาจะป้องกันไอ้แก้ไขหรือปกป้องอะไรป้องกันอะไรอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้น้องเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเข้ามาทำความสะอาดโรงงานพี่
ครับ
โดยเฉพาะไอ้เมื่อกี้เห็นอ่างล้างหน้าใช่ไหมพี่ ปึ๊บไอ้พอทำความสะอาดเนี่ยถ้าเขามาตรวจเป็นระยะระยะก็โดยการประสานงานกับลูกน้องพี่นะโอเคถ้ามาตรวจเฮ้ยยังมีหน่อยไว้ทางนี้อาจจะไปแก้ไขเฮ้ยตรงไหนว่าอะไรว่าไปเรื่องหนึ่งจนกว่าจะครบกำหนดว่ามาตรวจเรื่อยๆแล้วรายงานที่ให้ทราบเรื่อยๆจนครั้งไหนแล้วแต่มาตรวจเฮ้ย อาทิตย์หนึ่งแล้วเฮ้ยยังไม่ตกกระปรกเว้ยอะไรเงี้ยอาจจะนำเรียนพี่อีกทีแล้วก็อาจจะมีการพูดคุยพี่ครับตอนนี้ฝุ่นเริ่มไม่เข้ามาแล้วครับผมเริ่มมีปลูกต้นไม้มีขึงสแลนมีอะไรแล้วไอ้ตรงนั้นผมเก็บแล้วและพยายามทำดูแลความสะอาดอะไรเกี่ยวกับฉีดน้ำฉีดเนื้ออะไรพวกผงเผิงอะไรว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้เป็นวิธีการ
ครับผมครับผม
เขานะ วิธีการของผมก็คือ
อ่าอ่า
เราอยากรู้ว่าวันที่มาตรวจรายงานทุกอย่างเรียบร้อยเป็นหนังสือมาให้มีใครมาตรวจบ้าง
อืมอืม อืม
แล้วเราขั้นตอนต่อไปเรามาเจอกัน
อ่า
อันนี้ก็แก้ไขไปเรื่อยๆ
อืมครับผมครับ
นะครับ และแก้ไขเพียงแต่ว่าทุกครั้งที่คุณจะมาแก้ไข
รายงานให้พี่ทราบนะ
ผมก็ต้องมาดูด้วยนะครับแล้วอย่างที่บอกว่าการตรวจสภาพน้ำเป็นยังไงฝุ่นออกไปถึงนู่นไหมเพราะระยะทาง1
อืม
กิโลเนี่ยถ้า500 เมตรเนี่ยมันมีฝุ่นละอองเข้าไปถึงไหมบริเวณกว้างมีกฎหมายรองรับไหม ไม่มีเฉพาะแต่ที่บริเวณฝุ่นเวลาฝุ่นละอองพัดไปแค่รถ10 ล้อวิ่งสมมตินะ
ค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็ต้องตรวจสอบสภาพน้ำด้วยนะ
เออ
แล้วให้องค์กรไหนตรวจสอบให้เราว่าเราจะได้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเรื่องน้ำ
ไม่เกี่ยวกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอชี้แจงนี้ค่ะเรื่องน้ำเสียที่เกิดจากกระบวนการผลิตของสถานประกอบการนะไม่ได้พูดว่าแค่โรงงานนะคะของสถานประกอบการที่มีระบบที่มีน้ำเสียนะคะ
ครับครับ ครับครับ
ถ้ามีการระบายออกสู่สิ่งแวดล้อมจะมีกฎหมายของพรบ ส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมมากำกับในเรื่องของการรายงานระบบบำบัดน้ำเสีย
ครับ
นะคะ ทีนี้ มันจะเป็นการรายงานของแหล่งกำเนิดที่ปล่อยออกไปแต่อย่างที่ผู้ร้องบอกคือผู้ร้องเหมือนจะให้ตรวจน้ำของผู้ร้องอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ทีนี้ เราเกรงว่าฝุ่นคาร์บอนต่างๆที่มันปลิวออกมาตอนนี้นะ
ค่ะ
มันเป็นลงที่บ่อ
ของเราของท่านเอง
ของเรา แล้วเราไอ้น้ำของเราเนี่ยเราส่งหลายแห่งส่งให้โรงพยาบาลตำรวจบ้างอะไรบ้างถ้าเกิดออกไปมันไม่ดีรับผิดชอบผมตายเลยแต่เราเข้าใจว่า
ค่ะ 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 ถ้าอย่างนั้นอันนี้บอกจริงๆในการตรวจสอบคุณภาพน้ำของตัวบริษัทเองหรือของสถานประกอบการเอง
แล้ว
ต้องดำเนินการเองค่ะ
ฝ่าย ทางนี้ก็ต้องไปตรวจ